สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสื่อและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเลขวิ่งนะคะบนล่างตัวเดียวนะคะสูตรนี้นะคะมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะเป็นสูตรที่น่าจะเดินยาวที่สุดนะคะณตอนนี้นะคะแล้วก็เป็นสูตรนะคะที่แอดนะคะเอาไปโพสต์นะคะที่ Facebook นะคะแต่ว่ายังไม่ได้นะคะให้อ่าเปิดเผยนะคะว่าในงวดนี้เนี่ยวิ่งที่อะไรนะคะอยากที่จะลงทางช่องนะคะ YouTube ให้เพื่อนๆสมาชิกจะเป็น เอฟ ซี ก่อนนะคะลงทางนี้เสร็จแล้วค่อยไปโพสต์ที่หน้า Facebook นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสถิติของเขาเนี่ย ยี่สิบหก งวดนะคะก็ถือว่าเป็นสูตรที่เดินยาวมากๆเลยนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะข้างบน เก้าห้าหนึ่ง นะคะข้างล่าง หกสามนะคะในงวดนี้เนี่ยวิ่งที่สามนะคะก็เข้ามานะคะที่ข้างล่างงวดต่อมานะคะวิ่งที่เก้านะคะบน เก้าเก้าศูนย์ ล่าง หนึ่งสี่นะคะเข้ามาที่ข้างบนนะคะงวดต่อมานะคะวิ่งที่เก้านะคะบน ศูนย์เก้าเจ็ด ล่าง เก้าหนึ่ง นะคะเข้ามาทั้งข้างบนล่างนะคะงวดต่อมาวิ่งที่แปดนะคะบน เจ็ดห้าเจ็ด ล่าง แปดห้า นะคะเข้ามาที่ล่างงวดต่อมาวิ่งที่เก้านะคะบน ห้าสี่สี่ ล่าง แปดเก้า นะคะมาที่ล่างงวดต่อมานะคะวิ่งที่เก้านะคะบน เก้าเจ็ดเก้า ล่าง หกหนึ่ง นะคะก็เข้ามาที่บนนะคะงวดต่อมานะคะวิ่งที่ศูนย์บน ศูนย์หกสาม ล่าง ศูนย์เก้า นะคะก็เข้ามานะคะทั้งข้างบนข้างล่างนะคะงวดต่อมาวิ่งที่สามบน สามเก้าห้า ล่าง สี่สาม นะคะก็เข้ามาทั้งข้างบนข้างล่างนะคะงวดต่อมานะคะวิ่งที่ศูนย์บน หกศูนย์สาม ล่าง เจ็ดเก้า นะคะเข้ามาที่บนวิ่งที่เจ็ดบน หกสองหก ล่าง เจ็ดแปด นะคะวิ่งที่เจ็ดนะคะมาล่างนะคะวิ่งที่แปดบน สี่แปดหนึ่ง ล่าง เก้าศูนย์ เข้ามาที่บนนะคะวิ่งที่เจ็ดบน ห้าเก้าแปด ล่าง เจ็ดเก้า นะคะเข้ามาที่ล่างวิ่งที่เจ็ดบน หนึ่งหนึ่งหก ล่าง หนึ่งเจ็ด นะคะเข้ามาที่ล่างนะคะวิ่งที่หกบน หกเก้าศูนย์ ล่าง หกศูนย์ นะคะมาที่บนล่างนะคะวิ่งที่สี่บน ห้าเก้าสาม ล่าง สี่สอง มาที่ล่างวิ่งที่ศูนย์บน ห้าศูนย์สี่ ล่าง สามหนึ่ง มาที่บนนะคะวิ่งที่สามบน ห้าศูนย์สาม ล่าง แปดเก้า นะคะเข้ามานะคะที่บนนะคะงวดต่อมานะคะ งวดต่อมานะคะวิ่งที่หกบนสามสามหกล่างสองหนึ่งนะคะเข้ามาที่บน วิ่งที่ศูนย์บนศูนย์สี่หนึ่ง ล่างสี่หกนะคะเข้ามาที่บน วิ่งที่หกบนแปดหกเจ็ดล่างสองแปดนะคะเข้ามาที่บน วิ่งที่เก้าบนหกศูนย์หกล่างเก้าสี่เข้ามาที่ล่าง วิ่งที่สองบนหกหกสองล่างสามเจ็ดเข้ามาที่ บน วิ่งที่ห้าบนหกหกห้าล่างห้าเก้ามาบนล่างนะคะวิ่งที่สองบนเก้าหกสองล่างศูนย์ศูนย์เข้ามาที่บนนะคะวิ่งที่สามบนศูนย์สี่สี่ล่างสามสองนะคะเข้ามาที่ล่างนะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะวิ่งที่หนึ่งนะคะข้างบนออกสองสองหนึ่งข้างล่างสามแปดนะคะก็เข้ามาที่ อ่าบนนะคะ ถ้าเรามองนะคะก็เขาก็สลับกันนะคะ อันนี้นะคะล่าง บนนะคะบนล่าง บน บนล่างนะคะก็ถือว่าล่างแบบนี้นะคะบนก็สลับมาล่างนะคะสลับมาบนนะคะในงวดนี้นะคะมีโอกาสที่จะมาล่างนะคะถ้าเรามองนะคะเพราะว่าเขาสลับกันนะคะบนล่างนะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่างวดนี้เนี่ย เลขวิ่ง ร้อยสิบหน่วยนะคะบนล่างตัวเดียวของเรานะคะได้ที่ตัวไหนนะคะ ศูนย์นะคะเราจะใช้นะคะหลักแสนสามครั้งร้อยบนสิบบนสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองหกครั้งสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่ห้าตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกห้านะคะเท่ากับหกนะคะเราจะได้นะคะเลขวิ่งบนล่างนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะน่าจะเป็นสูตรที่เดินยาวที่สุดนะคะในงวดนี้นะคะก็คือหก ถ้าเรามาอิงกระแสนะคะคำพูดคิดนะคะก็คือซื้ออะไรก็ได้นะคะในงวดนี้นะคะให้มีหกนะคะหกเนี่ยถ้าตามการวิเคราะห์ของแอดนะคะหกเนี่ย ก็จะเด่นนะคะอยู่ที่ข้างล่างนะคะแต่ว่าหกเนี่ยก็มีโอกาสมาข้างบนได้นะคะแต่ว่าอ่า ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าจะชอบไหมนะคะหกในงวดนี้นะคะเพราะว่าหกเนี่ยหลังจากที่เขาเดินมาแล้วนะคะตั้งแต่งวดที่ออกสามสามหกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะเจ็ดงวดนะคะแล้วก็เขาก็หายไปนะคะสองงวดหลังเนี่ยนะคะในงวดนี้เนี่ยหกจะกลับมาไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็สามารถนะคะเลือกนำไปเสี่ยงได้นะคะส่วนสูตรที่สองกับสูตรที่สามนะคะจะเป็นเลขเด่นบนล่างนะคะก็คือเน้นไปนะคะที่สิบหน่วยนะคะสถิติของเขาเนี่ยสิบเก้างวดนะคะทั้งสองสูตรเลยนะคะเริ่มจากนะคะงวดที่สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองได้ที่ห้าสูตรที่สามได้ที่เก้านะคะข้างบนออกสามเก้าห้าข้างล่างสี่สามนะคะในงวดนี้เนี่ยมาข้างบนทั้งอ่าสองงวดเลยนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะมาคู่ชุดนะคะเก้าห้านะคะงวดต่อมานะคะสูตรที่สองได้ศูนย์สูตรที่สามได้เจ็ดนะคะข้างบนออกหกศูนย์สามข้างล่างเจ็ดเก้านะคะในงวดนี้เนี่ยมาแยกกันนะคะ ศูนย์มาบนนะคะเจ็ดมาล่างแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเรามาดู ของงวดนี้กันเลยนะคะ เรามาดูงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองสูตรนะคะชนกันที่หนึ่งนะคะข้างบนออกสองสองหนึ่งนะคะข้างล่างสามแปดนะคะก็เข้ามานะคะที่ข้างบนนะคะเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่สองนะคะเราใช้หลักหมื่นสิบบนสิบล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วย หน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองและบวกค่าของที่เก้า แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสามเท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกเก้านะคะเท่ากับสามนะคะเราจะได้เลขวิ่งบนล่างนะคะสิบหน่วยนะคะบนล่างนะคะที่สามสูตรที่สามนะคะเราจะใช้หลักพันสี่ครั้งสิบบนสามครั้งสิบล่างหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่สองแปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองค่ะเท่ากับสามค่ะเราจะได้นะเลขวิ่งนะคะบนล่างเน้นสิบหน่วยนะคะที่สามนะคะในงวดนี้เนี่ยก็เลือกตัวชนมาให้นะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะบนล่างเน้นสิบหน่วยนะคะวิ่งไปที่สามนะคะ เพื่อนๆชอบไหมนะคะสามในงวดนี้นะคะมาได้นะคะที่ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ ถ้าแอดวิเคราะห์นะคะสามในงวดนี้เนี่ยแอดให้เด่นนะคะทั้งข้างบนและก็ข้างล่างเลยนะคะสำหรับสามนะคะเลขวิ่งบนล่างก็จะได้ทั้งหมดนะคะ สองตัวนะคะก็คือหกนะคะกับสามนะงวดนี้นะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะชอบหกก็เลือกหกนะคะชอบสามก็เลือกสามนะคะ แล้วถ้าถามแอดว่าหกสามเนี่ยสามารถมาคู่กันได้ไหมแอดในงวดนี้นะคะก็มาคู่กันได้นะคะ คู่ชุดบนล่างนะคะหกสามสามหกนะคะซึ่งเป็นคู่ชุดนะคะที่แอดนะคะให้เป็นคู่ชุดวัดดวงนะคะใน วี ไอ พี สองนะคะ เป็นคู่ชุดหกสามนะคะชุดตรงนะคะที่แอดให้วัดดวงข้างล่างในงวดนี้นะคะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะหรือไม่ก็ถ้าชอบหกเลือกหกไปนะคะถ้าชอบสามก็เลือกสามไปนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ